โรงเรียนบ้านทุ่งเชือก ยินดีต้อนรับเข้าสู่หุบเขาเจ้าสำราญ สุขที่สุดในสยาม โรงเรียนบ้านทุ่งเชือก ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2497 บนพื้นที่ 3 แปลง 54 ไร่ 2 งาน 17 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 171 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ลูกจ้าง CPF จำนวน 2 คน ปัจจุบัน นางสาวสุภัคชยา สุภเกียรติมงคล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนลำดับที่ 19 โรงเรียนบ้านทุ่งเชือก รายล้อมไปด้วยหุบเขาและธรรมชาติสวยงาม มีอาคารเรียนและอาคารประกอบได้แก่ อาคารภูกะลอ อาคารภูคำบาก อาคารภูอ่างสอ อาคารสำนักงาน อาคารอเนกประสงค์ หอประชุม โรงอาหาร 84 ที่นั่ง ห้องน้ำ และอาคารประกอบอื่น ๆ ให้บริการในเขตพื้นที่บ้านทุ่งเชือก บ้านภูน้อย ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร พื้นที่บ้านสมสวัสดิ์ บ้านคำบง บ้านคำไฮ บ้านคำน้อย บ้านคำจวง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เราเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนสามารถเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ หากได้รับโอกาสที่เหมาะสม โรงเรียนบ้านทุ่งเชือก บริหารงานด้วยรูปแบบ Spider Model ด้วยความร่วมมือของชุมชน ผู้ปกครอง เครือข่ายสถานศึกษาต่างๆ เพื่อให้นักเรียนในพื้นที่ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ใส่ใจตามความแตกต่างของแต่ละบุคคล ส่งเสริมทักษะพื้นฐานควบคู่ไปกับทักษะชีวิต นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมจริงทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งเชือกให้ความสำคัญกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสี วันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสา หรือการแสดงความสามารถของนักเรียน นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วม ได้แสดงออกตามศักยภาพของตนเอง ได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ โรงเรียนบ้านทุ่งเชือก คือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และอนาคตของชาติ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา โรงเรียนบ้านทุ่งเชือก สุขที่สุดในสยาม